ไม่ต้องสงสัยแล้วก็ไม่ต้องถามว่า skin พวกกูหายไปไหน แล้ววันนี้กูก็พาพวกมึงอยู่เกมเชียร์นี่กันใน map Black Light ดำสว่าง นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง map ผีที่เรียกได้ว่าเก่าชิบหาย คือตอนแรกกูก็นึกว่าเป็นเวอร์ชันแถวๆเกือบล่าสุดนะแต่ไม่ใช่นี่คือ 1.6.4 เรียกได้ว่ากูแทบจะย้อนวัยกันเลยทีเดียว และวันนี้กูก็มากับไอ้นุกสองคนไอ้แม็กมันไม่ว่างนะสำหรับวันนี้นะใช่ไหมนุกเพื่อน
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ยังไงก็ไม่ใช่ เอาล่ะแล้วมึงอ่านกฎเลยเว้ยว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะ
เก็บ ห้ามทุบบล็อก
ห้ามฆ่า monster
ห้ามฆ่า monster มันไม่สามารถนอนได้
ห้ามเล่นแบบนี้ถ้าเป็นโรคอะไรสักอย่างเฮีย
ไอ้งั้นกูเล่นไม่ได้ละ
งั้นกูเล่นไม่ได้อะดิ
แสดงว่าแบบนี้แม่งน่ากลัวสุดๆเลยนะ ไม่งั้นมันไม่เขียนเตือนแบบนี้หรอกนะ ถ้าเราพร้อมแล้วก็กดปุ่มนั้นซะ อะไร มึงได้ยินเสียงอะไรไหม
ฝนตก
ได้ยิน
กูว่าหน้ากูเริ่มมืด
เฮ้ย
เราตื่นมาที่ไหน
โอ้เราอยู่โรงพยาบาล
โอ้ยมันมึนที่อะไรเนี่ย
เอาล่ะ ไม่มีเนื้อเรื่องบอก ไม่มีอะไรเลย มีแต่เตียงแล้วก็คนป่วย3คนที่อยู่ในโรงพยาบาลบ้าเพื่อเราต้องสำรวจให้ทั่วนะเว้ยว่าโรงพยาบาลนี่เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วเรามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
เสียงเราวะ โอ้มันดังเกินดังเกิน
เสียงอะไร
กูได้ยินเสียงอะไรอ่ะ
ฟ้าร้องฟ้าผ่าฟ้าแลบแป๊บปั๊บใส่หมวกแก๊ปมาเดินกุบกับเราจะขึ้นบนหรือลงล่างมีอยู่แค่2ทางที่เราไปได้ตอนนี้
เฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึง
ทำไมห้องนี้มันน่ากลัวจังวะ
มึงคิดว่าถ้าเราเปิดประตูห้องน้ำเราจะโดน
มี monster
jump scare ป่าวะ ไม่มีวะทางนี้วะทางนี้ไปไม่ได้คิดว่าเราจะไปทางไหนอะข้างบนมันดูน่ากลัวข้างล่างเยอะเลยนะเอาจริง
เอาไปข้างล่างก่อน
งั้นเช็คข้างบนก่อนเลย
อ้าว
รีบโดนผีหลอกไวๆเท่าไหร่ยิ่งดีเว้ยโอ้ โอ๊ย
โคตรมืด
นี่มันมืดขนาดนั้นเลยนะ มึงได้ยินเสียงอะไรไหม
กูตกใจเสียงฟ้าร้องนี่แหละไอ้ที่
ข้างบนไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
ช่างมันแล้วกันสรุปคือก็บังคับให้พวกคุณลงกันอยู่ดีระวังตัวให้ดีมันอาจจะอยู่รอบตัวเราก็ได้นะตอนนี้ เหมือนกับห้องเราเลยเว้ยมึงดูอะไรนี่ดิมึงอ่านดิมันคืออะไรวะ
กูมองไม่เห็นเหี้ย
เป็นห้องอะไรสักอย่าง
ห้องเก็บศพสินะเราเข้าไปไม่ได้อะอันนี้เอาคุณนอน <laughs> ไอ้เหี้ย
ห้อง อะ มันคือเตียงไหนบอกนอนไม่ได้วะ
เขาบอกว่าห้ามนอนเฉยๆเปล่าหรือว่าเราควรลงไปทีเดียวเลยวะขี้เกียจสำรวจวะแม่งอันนี้อะไรวะเนี่ย
ห้องน้ำเหรอ
เฮ้ย
โอ้ย
อุ้ย
อะไร
อะไร
เปิดประตูห้องน้ำแล้วมันมีเสียง
แมททำอะไรลงไปอะแมท
ไอ้เหี้ย แมทมึงฆาตกรรมมันเหรอ
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยล้าง
นี่คือมึงน่ากลัวใช่ไหมอะ
สู้มันเลยนุ๊กสู้มัน
ถามจริง เอาแม่งแน่ไอ้เหี้ยมาดิ
ลุมมันเลยลุมมัน
มาบอกห้ามฆ่านะ
กูแหกกฎกันอยู่แล้วไอ้เหี้ย
กู
อะ
มึงเล่นกับพวกกูผิดคนแล้วไอ้สัส
ไม่รู้อ่ะกูกลัวหมดกูขวัญอ่อน
กูกลัวฟ้าผ่ามากกว่าผีอีกไอ้สัสตอนนี้
เออ
แม่งจะโผล่มาตอนไหนก็ได้เนี่ยเสีย
เมื่อกี้แค่ตกใจเหี้ยแค่มันอยู่ดีมาโผล่หน้ากูเฉยเลยอะบอกห้ามทุบแต่มึงทุบไปแล้วโอเค
อ้าว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกอย่างเป็นแค่ข้อผิดพลาดพวกเราน่าจะใกล้ถึงชั้นล่างเต็มที่แล้วนะ
นะ มืดจัง
นี่ทางนี้มานี่
ทางนี้
นี่บันไดมันอยู่นี่
เฮ้ยประตูเปิดเองไม่จริงมันล่อให้เราเข้าไปเว้ย
เราเข้าไปเลย
แล้วมันเปิดให้กูเข้าไปได้ไงวะก่อนหน้านี้มันยังปิดอยู่เลย
มาไปเปิดตู้เต้นดิเปิดไม่ได้
เฮ้ยยามียาเหี้ยทุกคนมีที่มัดแขนไหมกูจะฉีด
นี่กูไม่เคยกลัวผีเผลออะไรหรอก
อะไรวะ
กูเห็นตัวเมื่อกี้ก็ไม่กลัวละ
อุ้ย
สำรวจให้ทั่วทั่วให้มากเดี๋ยวมึงโดนอาฆาตเฮ้ยข้ามไปอีกตึกว่ะฮู้น่ากลัวจังเลยไปทางนี้
เมื่อกี้กูเปิดห้องเนี้ยกูตกใจเลยเดทฟักยู
อะ
ฮะ
ถ้ามันเขียน fuck you อ่ะอ้าว
เออ แล้วมันเปลี่ยนเลยฮะ
อ๋อโอ้ไปทางนี้ดีกว่าเราข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วว่ะโอ้สมกับเป็นโรงพยาบาล
ทำอะไรที่โรงพยาบาล
เราป่วยนะนุก
ได้เหรอ
ใช่
เปิดพร้อมกัน3 คนเลยนะ
เรา
เสียงเหมือนอะไรสักอย่างเหมือนน้ำฮัลโหลมีใครอยู่แถวนี้หรือเปล่านี่กูมาฝั่งนี้นี่กูคิดถูกคิดผิดวะเนี่ยแต่มันมีทางนี้ด้วยนะเว้ยแมทเฮ้ยไฟฟ้าโยกปุ๊บมีอะไรปั๊บแค่นั้นแหละ
ไม่ติดอะไรคืออะไร
โอ้ยไฟติดแล้วไฟไม่กระพริบ
วางอะไร
โอ้ไฟติดแบบสมบูรณ์เหรอ
ตามแนวเกมผีถ้าเปิดไฟแล้วมันต้องมีตัวอะไรโผล่มา
เป็นเราฆ่ามันไปแล้ว
แน่นอน
ก็มันไม่น่ามีเยอะ
ไอห้องนี้มันเปิดอยู่แล้วปะเรามาเปิดไฟเพราะอะไรอ่ะเราถึงจะไปฝั่งนั้นได้เหรอ
ใช่ มาก็ไปดิ
อุ้ย
ใช่ไหม
ช่วยกูด้วย
เป็นยังไง
ช่วยกูด้วย
ไหนอ่ะ
ไม่ไอ้นั่นมันตายไปแล้วไงมันเลยไม่มีอะไรแต่เสียงแม่งโคตรน่ากลัวเลย
เหรอ
ไปกันเลย
คลิปมึงจะก่อยมากเลยมันไม่มีผี
มันมีแล้วเว้ยแต่แค่กูทำให้มันไม่มีแล้วเนี่ยดิ
เขาก็บอกอยู่ว่าข้ามมาเตะ เปิดเข้าไปอ๋อ
โอ้ย
เมื่อกี้มึงว่าไงนะคลิปก่อยอะ
เมื่อกี้ว่าอะไรนะ
ไอ้เหี้ยมันมียาพิษด้วยไอ้นุ๊กเราควรจะทำไงกับยาพิษดีวะ
แดก
ไอ้เหี้ยมันยังอยู่มันยังอยู่มันยังอยู่
ตัวเดิมเหรอแมท
เออมันยังอยู่มันตามกูมันตามกูคุยอะไรมึงเอาอู้สองตัวพ่อเหี้ยอะไรเนี่ยเออกูปิดประตูมันทะลุประตูได้ด้วย
แล้วเราช่วยแมทแล้วเว้ยมันไปทางไหนอะ
ทำไมมีทางลงทางนี้ด้วยอะ
กูอยู่ชั้นบนมึงอีกชั้นหนึ่ง
เราอยู่ที่ไหนเนี่ยนุ๊ก
กูอยู่ชั้นบนไม่กูอยู่ชั้นบนมึงชั้นหนึ่ง
โอ๊ยไปหาแมทกันดีกว่า
ขึ้นมาชั้นหนึ่งเออมันอยู่ตรงกูอยู่มันอยู่ตรงสะพานอะ
ข้างบนเหรอ มาช่วยมึงแล้วเอาเพื่อนรักไอ้เพื่อนรัก
เอาเลยล่อแม่งเลย
มันกดสแปมได้ด้วยว่ะมาช่วยมึงแล้วเว้ย
มาแล้วเว้ยพวกกูอะฮีโร่ตายได้ที่
เฮ้ย เอาแน่เอาแน่เอาแน่
ถ้ามึงไม่อยากให้กูฆ่าผีได้มึงก็แค่ทำให้เลือดผีเยอะกว่านั้นแค่นั้นเอง
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูกำลังเดินไปอีกห้อง
กูหิวอะกูหิวอะวิ่งไม่ได้แล้วอะ
เอาไปว่านี่กินแล้วเพิ่มหลอดอาหารไว้เชื่อกู
ไม่เพิ่มอะกูกินไปแล้ว
เนี่ยกูเข้าห้องนี้ไปใช่ไหมแล้วกูบอกเฮ้ยพวกมึงมาดูห้องนี้ห้องอะไรกูหันซ้ายปุ๊บไม่ยืนอยู่ตรงเนี้ยเออ
ฮะกูออกมานอกโรงพยาบาลแล้ววะว่าเราจบเกมนี้แล้ววะ
โอ้ยแม่เราก็เลยวิ่งไม่ได้
ไม่มันให้เราเดินไปเรื่อยๆตามทาง
อะ
มึงรู้ได้ไงวะไปทางไหนดีเ
อุ้ย
เฮ้ย
ฮ้ยทางนี้ขึ้นได้นะเนี่ย
อยากรู้อยากเห็นไปหมดอะเรา
มีอาหารให้กูไหมอะ
โอ้มาทำไมวะเนี่ย
เฮ้ยมันเปิดประตูให้แล้วอะ
ไม่สนกูจะไปสำรวจเนี่ยอย่างไอ้ตรงเนี้ยน่าสนใจมากเลยนะนุ๊ก
มันก็ไม่มีอะไรนี่มันก็เหมือนแบบสถานพยาบาล
เอาง่ายๆคือบ่อน้ำพุอะตรงเนี้ยเราไปอยู่โรงพยาบาลอะไรโรงพยาบาลเหี้ยอะไรวะเนี่ยแม่งไม่มีคุณภาพเลยสัส
โรงพยาบาลที่อะไรแบบคุกเลย
เออวะ
เป็นทางเดินที่กูไม่อยากเดินเลยวะ
เออ
โคตรไกลเลยว่ามันต้องมีบางอย่างไล่หลังเราอะต้องมีคนดูข้างหน้าดูข้างหลังอะตอนเนี้ยพอเจออะไรปุ๊บค่อยวิ่งเลย
วิ่งกลางวิ่งกลาง
อ่ะกูดูข้างหลังกูดูข้างหลังโอ้ยอ้าว
อะ
ไม่ต้องดูกันละ
ไม่ปุ่มไม่กดอะ
กดไหม อ่ะเรากลับมาที่เดิมไปกันต่อ โอ้โอ้
เล่นกับเวลา
อันนี้เหมือนเป็นแบบ
ไม่ปุ่ม
ย้อนรอยอะใช่ไหม
ไม่ปุ่ม อะ
อาการบนลู อ๋อ
อ๋อ
ที่ไหนที่นี่ไม่มีปุ่มปุ่มอยู่นี่ก็เราต้องรีบกดนะก่อนที่เราจะตายอะไรเงี้ย โอ้ย
โอ้ย
อย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดเด็ดขาด
โอ้ย กูหิวอะ
เอาเฮ้ยอยู่หายแล้วแป๊บนึงไงดุ
ฮะจบแล้ว
ฮะไหนเอ้า
Developer
เพลงอะไร ลิขสิทธิ์ไอ้เหี้ยกูเล่นแบบอะไรกันเนี่ยไหนความน่ากลัววะหอ นี่หน้ามึงเหรอเนี่ยหน้าขยักขยงวันนี้คิดเยอะเลยเว้ยคะแนนแบบ
ไหนกูลองเข้าไป
เก่าจริง
นี้พวกมึงให้เท่าไหร่
เลย สี่
หนึ่ง
กูขอโทษนะเว้ย0
กูจะระเบิดตึกนี้